อย่าแสดงความเป็นห่วงคนป่วยด้วยคำถามที่ว่าเจ็บ ปวดตรงไหนบ้าง สวัสดีครับพบกับผมโค้ชจ๋ายนะครับและ Better You Podcast Podcast ที่จะทำให้คุณเป็นคุณในเวอร์ชันที่ดีขึ้น ตอนนี้เรายังคงวนเวียนอยู่กับ Healthy You Podcast Podcast ที่ทำให้คุณแข็งแรงจากภายในเพื่อต้านภัยโควิด แล้ววันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันครับเรื่องของเวลาที่เราไปเจอคนป่วย อย่าถามนะครับ อย่าแสดงความเป็นห่วงเขาอย่าถามเขาด้วยคำถามที่ว่าเป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหน ปวดตรงไหนไหนบอกสิ ครับคุณ เพราะว่าคุณกำลังจะฆ่าเขาด้วยความที่คุณไม่ตั้งใจ เอามันเป็นยังไงอ่ะทำไมถามคำถามนี้ไม่ได้ ลองฟังเรื่องราวต่อไปนี้ดูครับ แล้วค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีว่าจะถามหรือไม่ถาม มีคุณแม่คนหนึ่งครับกำลังทำครัวอยู่ในห้องครัวครับคุณลูกก็วิ่งเข้ามาคุณแม่ครับคุณแม่ครับ ถ้าจะเป็นโค้ชอย่างคุณแม่ต้องทำยังไงบ้างครับ สอนผมหน่อยผมอยากเป็นโค้ช <laughs> นะครับ แม่ก็บอกว่าได้จ้ะถ้าลูกอยากเป็นโค้ชเหมือนแม่นะ เดี๋ยวแม่จะบอกให้แต่ตอนนี้ไปถามคุณปู่ที่นั่งอยู่ตรงชานหน้าบ้านหน่อยว่าตอนนี้อาการปวดเข่าของคุณปู่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง คุณลูกครับด้วยความอยากเป็นโค้ชนะครับ ก็วิ่งไปหาคุณปู่ปู่ครับปู่ครับ คุณแม่ให้มาถามว่าอาการปวดเข่าของคุณปู่เป็นยังไงบ้างครับ คุณปู่ครับก็มองหน้าหลานครับด้วยความอารมณ์ดีนะครับ ด้วยความเมตตานะครับ ยิ้มเล็กน้อยแล้วก็ตอบคุณหลานไปตามตรงว่า โอ้ยปู่แก่แล้วลูกไออาการปวดขามันก็เป็นไปตามอายุ พออากาศเปลี่ยนที่ ปู่ก็ปวดขาที่เนี่ยพอตอนนี้หลานถามขึ้นมา ปู่ก็เริ่มจะปวดขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวสงสัยคงต้องไปหาอยู่หายามากินแล้วล่ะหลานเอ้ยครับหลังจากที่คุยกับปู่เสร็จแล้วครับคุณ มันเสียงเหมือนคุณยายเนาะ <laughs> คุณหลานครับก็วิ่งไปหาคุณแม่ครับแล้วก็บอกว่าแม่ครับแม่ครับ คุณปู่บอกว่าอาการปวดขามันเป็นเรื่องปกติของคนแก่ครับพออากาศเปลี่ยนมันก็ปวดขา แล้วตอนนี้พอผมไปถามคุณปู่ก็เริ่มปวดขาขึ้นมาแล้วครับ แล้วตอนนี้คุณแม่จะสอนผมได้หรือยังทีนี้ครับคุณแม่นะครับก็เลยบอกคุณลูกว่าเอาอย่างนี้อีกคำถามหนึ่งนะลูกลูกลองไปถามคุณปู่ดูนะคะว่า คุณปู่ยังจำตอนที่ลูกยังเล็กๆได้ไหมที่คุณปู่เนี่ยอุ้มหนูไปเดินทั่วทั้งตลาดเลย แล้วก็บอกว่าเนี่ยหลานชายหลานชายได้หลานชายแล้ว ลองไปถามคุณปู่ดูว่าคุณปู่จำได้ไหม ได้ครับนะครับลูกก็วิ่งไปครับไปหาคุณปู่คุณปู่ครับคุณปู่ครับ คุณแม่ให้มาถามว่าตอนผมเด็กๆอะครับ คุณปู่ยังจำได้ไหมครับ ที่คุณปู่อุ้มผมไปแล้วก็เดินไปทั้งตลาดเลยครับคุณปู่ก็มองหน้าหลานนะครับ แล้วก็ยิ้มแก้มปริเลยบอกอ๋อจำได้สิหลานตอนนั้นนะ แกนะตัวเล็กนิดเดียวตีนเท่ากับฝาหอย ตัวเบากว่านี้เยอะแล้วตอนนั้นปู่ก็ไม่ได้แก่ขนาดนี้ปู่ก็อุ้มแกนะแล้วก็เดินไปทั่วตลาดแล้วก็บอกทุกคนว่าเนี่ยหลานชายคนแรกของปู่เนี่ยหลานชายคนแรกของฉันทุกคนเนี่ยหน้าตาดูน่ารักน่าชังเดินไปทั่วตลาดทุกคนก็มาชมแกนะว่าอูเนี่ยอูหลานปู่นั้นหน้าเหมือนปู่เลยน่ารักน่าชังดูโหตอนนั้นปู่มีความสุขมากๆเลยพอนึกถึงตอนนั้นนะปู่เนี่ยรู้สึกกระชุ่มกระชวยมาเหมือนกับความเป็นหนุ่มของปู่มันกลับมาเลยหลานเอ้ย พอหลานได้คำตอบนะครับคุณหลานก็วิ่งไปหาคุณแม่แม่ครับแม่ครับปู่บอกว่าปู่เนี่ยจำได้เลยครับปู่อุ้มไปแล้วมีแต่คนบอกว่าหลานหน้าเหมือนปู่ครับแล้วตอนนี้ปู่ก็กระชุ่มกระชวยเหมือนกับว่าปู่กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งเลยครับ พอคุณฟังเรื่องนี้แล้วครับคุณรู้สึกยังไงบ้าง เห็นอากัปกิริยาของคุณปู่ในเรื่องไหมครับพอถามถึงอาการปวดขาปวดเข่าเป็นยังไงบ้างเขาเริ่มปวดขึ้นมาทันทีเลยครับแต่พอเราไปถามเรื่องที่เขามีความสุขเป็นยังไงบ้างครับเขามี อาการกระชุ่มกระชวยมีความสุขรู้สึกว่าอาการปวดแข้งปวดขาเมื่อกี้นี้ไม่ได้พูดถึงเลยแม้แต่วินาทีเดียวนั่นหมายความว่าวันนี้ครับถ้าคุณไปเจอใครที่กำลังป่วยอยู่นะครับก่อนที่คุณจะไปเยี่ยมเขาครับทำการบ้านสักนิดนึงลองดูลองสืบดูครับว่าเรื่องอะไรที่จะทำให้เขาเนี่ยมีความสุขเขาอยากทำเรื่องอะไรหรือว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เขาทำแล้วเขารู้สึกมีความสุขครับคุณถามเขาเรื่องนั้นคุยกับเขาเรื่องนั้นแล้วคุณจะทำให้อาการป่วยของเขาครับดีขึ้นเป็นลำดับหรือไม่แน่ครับถ้ามันเป็นความสุขที่มันดื่มด่ำมากๆคุณอาจจะ เป็นยาวิเศษที่แค่ไปคุยไปเยี่ยมกับเขา ทำให้เขาหายจากอาการป่วยได้เลยทันทีเพราะฉะนั้นวันนี้ครับคุณจะพูดอะไรกับคนป่วยเพราะว่าช่วงนี้คนป่วยมีเยอะมากเต็มไปหมดเลยครับคนป่วยที่คุยได้กับคนป่วยที่คุยไม่ได้เอาเป็นว่าคนป่วยที่คุยไม่ได้ ให้เขาอยู่ในเตียงสนามไปก่อนส่วนคนป่วยที่คุยได้คนป่วยที่เยี่ยมได้ครับก่อนที่คุณจะไปเยี่ยมคุณลองทำการบ้านลองเลือกเรื่องที่จะคุยกับเขาเรื่องที่จะพูดกับเขาเรื่องที่คุณจะบอกเล่าให้เขาฟังเผื่อว่าบางทีคุณอาจจะเป็น เทวดาที่ไปโปรดเขาแล้วทำให้เขาหายทันทีจากการที่แค่ได้พูดคุยกับคุณ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วถ้าคุณต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เราจะได้คุยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ